แว่นตาเปลี่ยนกรอบได้ค่ะ แนวความคิดนี้นะคะก็เกิดจากตัวเองค่ะที่เป็นผู้ที่สายตาสั้นนะคะ แล้วก็สวมแว่นตาตั้งแต่อยู่ชั้นป.6 นะคะ ในการที่เราเลือกซื้อแว่นตาแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ เราต้อง คำนึงถึงทรงและก็โอกาสในการสวมใส่แว่นตาแต่ละแบบค่ะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะสนุกกับการสวมแว่นตาได้มากนักนะคะ ในปัจจุบันค่ะ แว่นตาเนี่ยก็เป็นมากกว่าเรื่องของสายตานะคะ เป็น เครื่องประดับด้วยนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะได้แว่นตาที่สามารถที่จะ เปลี่ยนกรอบได้ค่ะ ที่ซื้อทีเดียวแล้วสามารถเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนรูปทรงนะคะ ในภายใน1วันค่ะ ตามเหมาะกับโอกาสต่างๆค่ะ สิ่งนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ที่เราได้กล้าที่จะ ทำในสิ่งที่เราฝัน